ฮัลโหลทุกคน วันนี้เป็นคนวันนี้เกิดของคนไทย วันที่สิบสาม เป็นพ่อเลี้ยงทุกคนกินข้าวด้วยกัน มาดูมีอะไร นี่ทุกคนกุ้งใหญ่ปลาหมึกมันฝรั่ง น้องคอยมารู้กินอะไรแพะ กับชีส พ่อกินปลาหมึกกับมันฝรั่ง
ฮัลโหลยานี่ฮัลโหล
สวัสดีคนไทย
เอ่อวันที่เกิดของคนไทยจ้าพ่อปู่พามากินข้าวจ้า พ่อปู่บอกพ่อปู่เลี้ยงเย้มากินข้าวกันจ้ามาจ้ามากินข้าวน้ำกันได้อค่ะเด้อวันเกิดครบรอบสี่สิบห้าปีเต็มจ้า แฟนขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะค่ะเด้อ
ตะกันตะกัน
สองหนุ่มสองหนุ่มรอเลยจ้านี่จ้าจะให้เบิ่งจ้า ตัดหนวดตัดเข้าแล
นวดแล้้ว
ว หนุ่มน้องเคยกระตัดหนวดตัดเข้าด้วย ความรอ <laughs> มากินข้าวน้ำกันด้วยค่ะเด้อ
เอ้ έλα μεγάλε εδώ πέρα, έλα μεγάλε. Εσύ πλήρωνε και μιλάς.
มีข้าวมีมันฝรั่งมีสลัดแล้วก็ ใส่กรอกประเทศกรีกไหมจ้านี่จ้ะ แหวนสั่งมากินจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะ แซ่บมากๆเลยจ้ะแต่ของฝรั่งกินอีหยัง
กินชนิตเซลอันเก่ากับฝรั่ง
ฝรั่งกินเส้นเส้นอันเก่ามีข้าวน้ำจ้ามีสลัดโอ้เวียนฝรั่งไอ้พร้อม
ชนิตเซลไก่
โอ้น่าอร่อยเนาะน่าแซ่บ
อร่อย jawohl.
น่าแซ่บน่าแซ่บมาใส่กินข้าวน้ำกันได้ค่ะเด้อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหมฝรั่ง ฝรั่งแซ่บแซ่บ หัวสิขาดได้แล้วค่ะคนหลายประกาศทายจ้ะ <laughs> อย่างเขาว่าให้ <laughs> พ่อปูนเริ่มสิมึนๆและจ้ะ <laughs> แซ่บๆเนี่ย
แซ่บแซ่บ
กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะพักกันย่างนิดหน่อยจ้ะอิ่มแห้งกินหลายโพด <laughs> กินจนแซ่บ แซ่บหลายก็กินคักกินแน่จ้ะแต่น้ำหนักขึ้นล่ะอยู่มามาเที่ยวแป๊บเดียวหนึ่ง บรรยากาศเนี่ยมันแรงจ้ะดีดีดีฝรั่งอิ่มปะ
อิ่มแล้วกลับบ้านด้วย
อิ่มแล้ว กลับบ้านด้วยวะสนะ ป๊าป๊าก็เต็มอิ่มแล้วไป
กลับครับ
<laughs> พ่อปูพ่อปูบอกสวัสดีค่ะสนะ <laughs> แต่พ่อพ่อพ่อปูยางจ้ะอิ่มแล้วจ้ะ เขาอิ่มพักกันมาย่างอ่ะจ้ะ ย่างอะไรต้องกลับบ้านจ้ะอิ่มอยู่
พลังเกินเล่นเล่น มีพุ่งเร็ว
ฝรั่งเดินเล่นๆมีพุงแล้วจ้ะนี่เขาอิ่มแล้วจ้ะพากันมาย่างนิดหน่อย พูดปูย่างเล่นทั้งพุ่นจ้ะกับน้องเคยจ้ะ ฝรั่งสิลงไปทะเลจ้ะ